สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวรอบสัปดาห์กับดิฉัน อ้อมทิพย์กองสุข ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา เทศบาลตำบลเฝ้าไร่ดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆ อะไรบ้างนั้น เรามารับชมพร้อม ๆ กันค่ะ
เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายสมรบุญโพ ประธานสภาเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ เรียกประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ 3 ประจำปี 2564 ครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมวังเที่ยงเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ซึ่งมีการพิจารณาดังนี้ 1. การพิจารณาเห็นชอบ ให้วัดป่าชมพูทองดำเนินการสร้างวัดในที่ดินสปก. 2. การพิจารณาเห็นชอบ ขอใช้ที่ดินเพื่อทำการก่อสร้าง เป็นตลาดสดเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ 3. การพิจารณาร่างเทศบัญญัติ สุสานและฌาปนสถาน พศ 2564 4. การพิจารณาเห็นชอบ ให้ใช้ที่ดินและถอนสภาพที่ดินสาธารณประโยชน์ เลขที่นค 2513 ที่ดินเลขที่ 10 จำนวน 2 ไร่ เพื่อเป็นที่ตั้งสถานีจ่ายน้ำ โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบตามเรื่องที่พิจารณาดังกล่าว วันที่ 26 ตุลาคม เวลา 9 นาฬิกา ฝ่ายแผนงานและงบประมาณเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ จัดการประชุมคณะกรรมการประชาคมท้องถิ่นระดับตำบล ร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 ภายใต้โครงการประชาคมจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น พศ 2566 ถึง พศ 2570 เพื่อพิจารณาเห็นชอบในการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น พศ 2566 ถึง พศ 2570 และพิจารณาเห็นชอบการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น พศ 2561 ถึง พศ 2565 เพิ่มเติมครั้งที่ 1 ณ หอประชุมพอเพียงเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ โดยมีนายสุพี นาทิศรี นายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ เป็นประธานในพิธี และในวันเดียวกันนี้ นางสาวจันนิพาประหยัด ผู้อำนวยการกองคลัง นางสาวสรัญญาวงดวงผา นิติกร นางปราณีโพสี นักวิชาการพัสดุ และเจ้าหน้าที่กองคลัง รับซองประมูลราคาเช่าพื้นที่จำหน่ายสินค้า ประเภทอาหารสดตลาดเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ณ ห้องประชุมวังเที่ยงเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ และทำการเปิดซองตั้งแต่เวลา 13:30 นาที โดยมีนายกมลยศผาอิน รองปลัดเทศบาล เป็นประธานคณะกรรมการเปิดซอง และในโอกาสนี้ นายยุทธนาศรีสมบูรณ์ และนายจักรพัฒน์สายไทยสงฆ์รองนายกเทศมนตรี ร่วมสังเกตการณ์ร่วมกับผู้ประมูลในครั้งนี้ด้วย นางสาวจนิพาประหยัด ผู้อำนวยการกองคลัง มอบหมายให้นางสาวไพรจิต ปาสาริดา เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาและจัดเก็บรายได้ ลงพื้นที่ออกให้บริการ เก็บค่าน้ำประปา และค่าธรรมเนียมเก็บและขนมูลฝอย บ้านจับไม้ บ้านท่าไหโศก และบ้านท่าสำราญ นายสนั่นสืบสิงห์ รองประธานสภาเทศบาล พร้อมด้วยนางสาวกัญญาวันปัญญาวัน นักวิชาการสาธารณสุข ลงพื้นที่ร่วมกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และฝ่ายป้องกันเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ทำความสะอาดตลาดสด และพ่นยาฆ่าเชื้อตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน เพื่อให้ตลาดเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานตลาดน่าซื้อของกรมอนามัย รวมถึงเพื่อให้มีการจัดการบริการด้านอาหารและสิ่งแวดล้อม ที่ถูกสุขลักษณะและปลอดภัยต่อผู้บริโภค งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ได้ดำเนินการตัดกิ่งไม้ตามแนวสายไฟฟ้า และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณถนนสายต่างๆ ภายในหมู่บ้านนาฮามหมู่ที่ 1 รวมถึงหน่วยงานราชการในพื้นที่ตำบลเฝ้าไร่และพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อสร้างทัศนียภาพ ภูมิทัศน์ที่สวยงามและปลอดภัยจากกิ่งไม้และต้นไม้ที่หักโค่น นายจักรพัฒน์สายไทยสงฆ์รองนายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ และนายสมรบุญโพ ประธานสภาเทศบาล ลงพื้นที่ควบคุมและติดตามการดำเนินการรื้อถอนอาคารอเนกประสงค์ ด้านหน้าตลาดสดเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ เพื่อจะใช้พื้นที่ในการจัดระเบียบตลาดสดเทศบาล รวมทั้งรองรับสินค้าทางการเกษตรในพื้นที่ตำบลเฝ้าไร่ และพื้นที่ใกล้เคียง ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ จัดระเบียบการจราจรให้กับผู้มารับบริการวัคซีนโควิด -19 บริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ซึ่งการให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอเฝ้าไร่นั้น มีกำหนดการฉีดวัคซีนณจุดบริการที่สำนักงานเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ในวันพุธ วันพฤหัส และวันศุกร์ของสัปดาห์
และนี่คือข่าวรอบสัปดาห์ของเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ